อ่ะ ไปขึ้นนู่น ไปขึ้นนู่น โอ๊ย ไม่ใช่อย่างเงี้ย เออ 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 โอ๊ย นิว เดี๋ยวลูก เออ ไปขึ้นดีๆ เออ อ้อมไป อ้อมไปลูก มา ขึ้นมา เฮ้ย จะไปกัดตีนแม่ได้ไง หมาเลย มา ทางนี้ หม่ำอะไร หนูกินตั้งแต่เช้าแล้วลูก มา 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 ขี่ม้าฮิ้วเลย โอ้ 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 เดี๋ยวโดนเข่า ยาย จับดีๆ ว้าย เฮ้ย จะมุดลงมาทำไมลูก อะจึง นอนอยู่นั่นแหละ 2 นาที 2 นาทีลูก 2 นาที หนึ่ง สอง สาม ไป ไปเลยลูก สี่ ห้า ไป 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 ไปไหน ไปไหนลูก ยังไง จ๊ะเอ๋
เบ่งขี้
เฮ้ย เบ่งอีกแล้วเหรอ ไม่เอานะ เสียงหมาหอบ โอ๊ย โอ๊ย เสียงหมาหอบ โอ๊ย โอ๊ย อ่ะ ดีๆ นั่งดีๆ ไป ไป ลงกะละมังไปเลย จ้ะ ลงกันเลย เออ ลงไปเลยลูก ไป ลงกะละมังเลย หมาหนูอยู่ไหนลูก เอาหมาลงไปด้วย หมาหนูอยู่ไหนวะ
อร่อยไหม อร่อยไหม
<laughs> นิวกินหมาก <laughs> นิวกินหมาก
อร่อยไหมลูก อร่อยไหมลูก อร่อยปะ อร่อยไหมลูก
แฮะ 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 กินหมาก หม่ำอีกแล้ว ตั้งแต่เช้ากินไปกี่ขนาดแล้วลูก ฮะ อะไรนะ อะไรนะลูก เจ๊ ใครกินหมากอะ ใครกินหมากยาย ใครกินหมากยาย ฮะ แน่
แหละ แหละ
ใครกินหมากยาย มา แม่ขอกินหน่อย
ฝาด ฝาดทำหน้า เฮ้ย
น้องนิว
นี่ เดี๋ยว ไปใส่หมดชิ้นไม่ได้ลูก
มาให้แม่กินหน่อย ให้แม่กินหน่อยเร็ว
อย่าไปถือเมือกน้ำลายนะ
แม่ขอกินหน่อย
<laughs> มันทำหน้าแบบ มันฝาดก็ยังจะอยากใส่ปากเนาะ ไอ้ตีเอ้ย
รถใครเยอะแยะเลย แมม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  bye bye พ่อก่อน bye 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 พ่อเร็วเร็ว เร็ว bye bye พ่อหน่อยเร็ว
จะใส่หมวกแล้ว
bye bye พ่อก่อนเอาตีกลองตีกลองตึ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 งดูนะดูนะ ดูนะดึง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  เหยียบดิ ดึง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 นั่นเลย ดึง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 
โอ้ยเอ้ย
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวไม่เบาจมูกยาวๆดีกว่างวงมีเขี้ยวไต่งวงดีกว่างามีหูมีตาหางยาวกาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองตากระจ่องแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาปู ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆหาอะไรอีกอะ หาอะไรอีกลูก ช้าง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  ช้าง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  โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวก็มาเอาฟาดหัวแม่เอา
มีเขียวไตงวงเดี๋ยวว่างามีหูมีตาหางยาวทำอะไรลูก กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองตากระจ่องแลมองในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคูตากระจ่องแลดูเพราะในคูมีหอยปูปลา เอออย่าดึงหัวแม่โอ้แม่มาอ่ะ อ่ะแม่ซะ ขอกินบ้างดิ แม่ให้พ่อแม่ขอให้พ่อเหรอ อาแบ่งพ่อเหรอ พ่อหนูเพิ่งกินนมไหมถามนี่ให้พ่อกินไหม
พ่อไม่อยากเป็นลูกแม่
ใครกินนมแม่เป็นลูกแม่หมดนะลูกเนาะ หรือพ่อเราทิ้งไปเออเอามา
เฮ้ย
เอามาไม่ต้องกินแล้วเอามาเลย ทิ้งเอาไปทำไม แย่งหมอนนะทีนี้ เฮ้ ช้าง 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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา
เฮ้ย นี่มันท่าเด้าเนี่ย เฮ้ย จะเด้าใครวะเฮ้ย ไอ้ทิศ มึงนี่มันเกินตัวแล้วเนี่ย มึงนี่มันเกินตัวแล้วเนี่ย
เหยียบหัวแม่แล้ว เออ
ขี้เลย
งำ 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 เหยียบหัวแม่ กัดหำมันเอา โอ้ย หายใจไม่ออก
ขี้เลย ขี้เลยนิว ขี้เลย ตดเลย ตดออกมา
ห้ามตดนะเว้ย
ตดออกมา
นิว หายใจไม่ออก
ตดออกมา
โอ้ย จิ้มตาทำไม ฮับจมูกไม่พอ ยังจิ้มตาอีกเหรอ
จมูกไม่มียังจะบ่นอีก
น้ำตา น้ำลายหยดใส่จมูก เอา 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 มีขย่มด้วย โอ้ ตาย โอ้ เฮ้ย ออกได้แล้ว ออกไปได้แล้ว สบายเหรอ เออ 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 โอ๊ย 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 ตาย แม่ตายละ